สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรและ FC นะตีมีดเดินป่า Channel ครับ ผมทำช่อง YouTube อยู่ 2 ช่องนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องหลักก็คือช่องน้าตีมีดเดินป่าครับ อีกช่องหนึ่งก็คือช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดเดินป่ามีดสะสมนะครับ เป็นเหล็ก chipper steel นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนอกครับจากประเทศออสเตรียนำเข้ามาโดยบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัด ก็ ชุดนี้4เล่มจะมีด้ามกัน2เล่ม แล้วก็ด้ามประกบ2เล่ม ทั้งหมดเป็นงานตีร้อนนะครับ ชุบคมแข็งด้วยเตาถ่าน สวยงามมากมาพร้อมกับซองคายเด็กหลากหลาย สไตล์เลยนะครับ ก็จะมีเป็นลายอย่างลายหลุยครับ แล้วก็สีดำด้าน แล้วก็ลาย Kevlar สวยงามมาก มาเดี๋ยวเรามาดูเล่มที่1กันนะครับอ๋อเดี๋ยวบอกราคากันก่อนเลยนะครับ เล่มที่1กับเล่มที่2ครับ ราคา 3,500 บาท เล่มที่3กับเล่มที่4ราคา 3,000 บาทครับ ราคาแตกต่างกันตามต้นทุนและขั้นตอนการผลิตนะครับ เล่มที่1มาสไตล์มีดเหน็บมีดลาบ สวยงามคมหวานเจี๊ยบ ความยาวครับอยู่ที่ 8.9 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 8.9 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว สันหนา 5 มิลครับ เป็นงานตีทิ้งผิวไฟ คำว่าผิวไฟก็คือสีดำๆด้านบนเนี่ยครับเป็นสีของเหล็กเป็นสีของไฟ คือเราไม่ได้ไปแตะต้องไม่ได้ไปทำอะไรเขานะครับ เราปาดเฉพาะคมนะครับให้มันเป็นสีขาว กาดทองเหลืองด้ามจับไม้มะค่า ใส่หมุดให้1จุดใส่หมุดเนี่ยเจาะยากมากเหล็กมันแข็ง เป็นเหล็กต้านสนิมนะครับเหล็ก chipper steel สวยจริงๆ สวยงามมาก ใครที่ต้องการ มีดไว้ใช้งานมีดสะสมไว้อวดเพื่อนในวงลุ่งวงเล่าไว้ลาบ ไว้ซอยนะครับ ครบเครื่องนะครับตัดกิ่งไม้ได้หมดครับ มาดูครับใส่ซองแล้วจะเป็นยังไง ซองลายหลุยสวยงามจริงพร้อม กิ๊บล็อกปรับองศาได้ สวยงามมาก 3,500 บาทครับ ต่อไปครับเล่มที่ 2 ความยาวอยู่ที่ 9.2 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 5 มิล สันหนา 5 มิล เป็นงานตีทิ้งผิวไฟ ด้ามจับไม้มะค่า มองผิวเผินเป็นไม้พยุงได้เลยนะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับลายของเนื้อไม้ไอ ตัวเนื้อไม้ มันจะมีรูเล็กๆอยู่รูเล็กๆอยู่ มันดูออกว่ามันไม่ใช่ไม้พยุงนะครับ สวยงามมากนะครับ คมหวาน นี่มาพร้อมสีดำด้านนะครับซองไข่เด็กมาพร้อมกิบล็อกปรับองศาได้ สีดำด้านก็คลาสสิกดีนะครับมาตรฐานนะครับ ต่อไปครับเป็นแบบ full tang ครับด้ามประกบ ตัวนี้ไซส์มันก็จะเล็กลงมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้เล็กมากตัวนี้ใช้งานหนักได้สบายครับฟันไม้ฟันอะไรเนี่ยจนกว่าเพื่อนแขนจะหมดแรงได้เลยนะครับแล้วก็ ไอ้ แล่หั่นซอยลาบ เขียงเล็กเขียงใหญ่ได้หมดครับอวดเพื่อนในวงโล่งวงเล่าสบายมากครับตัวนี้ครับ นี่ เหล็ก copper steel นะครับความยาวของใบมีดอยู่ที่ 8.1 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 1.8 นิ้ว สันหนา 5 มิล ด้ามจับไม้พยุงชุดนี้เป็นไม้พยุงแล้วนะครับ สวยงามมากครับใส่หมุดอยู่ 3 จุดเป็นหมุด 5 มิล 2 จุดแล้วก็ 6 มิล 1 จุด คมหวาน มาพร้อมกับคายเด็ก ลาย Kevlar ลาย Kevlar จะออกเป็นเงานิดๆลายสวยงามนะ สวยจริงๆครับ ราคา 3,000 บาท ต่อไปเล่มที่ 4 ครับ ด้ามประกบ ดูสันก็รู้เลยว่าเป็นด้ามประกบ full tang ตัวนี้จะยาวหน่อย ความยาวอยู่ที่ 8.9 นิ้ว ความกว้าง 1.9 นิ้วสันหนา 6 มิลครับ สันหนา 6 มิล ด้ามจับ ไม้พยุงครับสวยงามมากครับ มาเทสคมมีด เพื่อนๆจะลองได้นะครับเนี่ยก็จับแล้วก็ เฉียงเฉียงหน่อยนะเฉียงเฉียงหน่อยแล้วก็เอามือไว้ห่างๆนิดนึงนะครับ เฉียงเฉียงหน่อยระวังเข้ามือนะครับ เฉียงเฉียงอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวลองทำกระดาษยับดูหน่อย นะครับ นี่กระดาษยับละไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า เข้าอยู่นะครับ นี่ เนี่ยเข้าอยู่นะครับ มาดูใส่ซองใส่มีด สวยงามมาก ชุดนี้มีอยู่4เล่มนะครับเป็นแบบด้ามกัน2เล่มตัวนี้ต้นทุนสูงบอกไว้หน่อยครับต้นทุนสูงขึ้นมาครับก็เล่มที่1เล่มที่2นะครับราคา 3,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง ส่วนเล่มที่3กับเล่มที่4ครับเป็นแบบฟูลแทง ราคาเล่มละ 3,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางจริงๆแล้วเนี่ยราคานี้ไม่แพงนะครับสำหรับนักเล่นมีดนักสะสมมีดไม่แพงจริงๆเหล็กนอกด้วยนะแล้วก็กรรมวิธีดีนะครับ ต้านสนิมด้วยนะครับต้านสนิมที่สำคัญต้านสนิมใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายใช้งานเสร็จนะครับจะล้างหรือไม่ล้างไม่เป็นไรขอให้เช็ดให้แห้ง เช็ดให้แห้งเสร็จถึงจะใส่ซองใส่มีดได้นะครับ แต่ถ้าเช็ดไม่แห้งหรือเปียกน้ำ ใส่ซองใส่มีดอ่ะ มันจะบานปลายคำว่าบานปลายก็คือยกตัวอย่างว่า เล่มนี้เวลาใช้งานเสร็จถ้าเพื่อนๆไม่เช็ดอ่ะมันจะเป็นคราบ เศษเนื้อเศษผักเศษอะไรต่างๆนานาที่มันติดจากการใช้งานแล้วถ้าเสียบ เข้าไปในซองใส่มีดเสร็จเนี่ยเศษต่างๆมันจะไปติดอยู่ด้านใน แล้วคราวนี้มันจะทำความสะอาดยากแล้วนะครับ ทำความสะอาดยากแล้วครับต้องล้างเสร็จแล้วก็ต้องใช้ที่เป่ายางรถนะครับเป่าเป่าเป่าฉีดให้มันกระเด็นออกมานะครับยุ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะล้างไม่ล้างไม่เป็นไรขอให้เช็ดเอาคราบสกปรกออกก่อนนะครับ แล้วผึ่งไว้สักพักหนึ่งถึงจะใส่ซองใส่มีดนะครับมันจะดูแลรักษาง่ายจริงๆนะครับแต่ถ้าบางคน แบบชัวร์ๆเลยถ้าคิดว่า สัปดาห์นี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ ใช้เสร็จ ชโลมน้ำมันพืชแล้วก็เสียบซองใส่มีด หรือ ไม่ต้องชโลมน้ำมันพืชก็ได้นะครับ ขอให้แห้งแค่นั้นเองนะครับ ขอให้แห้งล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งผึ่งไว้แล้วก็ใส่ซองนะครับ จะเก็บไว้ได้นานเลยนะครับ สนิมไม่มีขึ้นนะฮะ เพราะเป็นเหล็กต้านสนิมนะครับ แต่ถ้าดูแลไม่ดีถามว่าขึ้นไหมขึ้น แต่มันก็ขึ้นช้ากว่าเหล็กแหนบเหล็กตลับลูกปืนเหล็กพวกนั้นนะครับ เหล็กไอ้ พวกนั้นมันไม่ค่อยมีโครเมียมนะอย่างตรงนี้เป็นเหล็กโครเมียมสูง สนใจทักทายมาได้นะครับ สวัสดีครับ